มาม่าที่มาม่าเกาหลี
ที่เผ็ดร้อนที่สุด
ที่ อันนี้คือทำไว้แล้วกำลังจะมาใส่เครื่องปรุง
เราจะมาลองชิมดู
โอ
เราจะมาลองกินดูว่ามันจะดีแค่ไหน
้ มา <laughs> ไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่อ่ะ
<laughs>
เอาเป็นไกลก่อน
โอ้มีสาหร่ายด้วย
เพิ่งเห็นเหรอ
อืม สู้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 
ใส่นิด สู้ๆนี่หมายถึงกินหรือเท
ปิดไฟในครัวนะคะ
แป๊บนึงค่ะ
อู้เย่
เดี๋ยวอันนี้น่ากินมากเลยเดี๋ยวผ่านไปสักพักเดี๋ยวมันจะต้องมีน้ำมาสักสองสามขวด หมดเนาะ
อืมหมดเลยอะ เราต้องสู้ เราต้องสู้
เห็นไหมดมกลิ่นดิ เหมื
อืมหอมนะหอมนะ
อนพริกอะ ต้องโดนรสชาติก่อนนะครับ
ไหนไหนพี่ลองชิม
อย่าเพิ่งรอก่อน
ชิมเนี้ย
มันจะเป็นไปก่อน อันนี้คือให้ถ่ายให้ดูเฉยๆนะคือไม่ได้จะกินให้ดูด้วย
หอมจริง
มันกลิ่นเหมือนพริกเผาเลยเลยถ้าใครไม่เคยกินก็ไปซื้อมาดมแค่นั้นนะคะไม่ต้องกินนะคะเสียดาย
ๆหอมมากเลย
พอละอาทิตย์ตัดเลย
ไม่ได้ประชดเนี่ยหอมจริงๆตัดเลย
ตัดเลยตัดเลย ตัดเลยตัดเลย อืม